สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Devilgamer นะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Line Rangers นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาเคลียร์ stage กัน ไม่ได้มาเคลียร์ stage ใหม่นะครับ แล้วก็ไม่ได้มาเคลียร์ main stage นะครับ แต่จะมาเคลียร์ special stage กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับมาดูตัวที่ผมใช้ก่อนนะ ก็จะใช้ สอง ตัวนะครับ เป็นตัวชนนะครับ ก็ได้แก่ตัวนี้นะครับ เกณฑ์ Super Master นะครับโปไซริสเกนนะครับ ต้องเป็น Super Master ด้วยนะครับ Super Master ก็ไม่ยากนะ แค่เอากบแดงมาอัพก็เป็น Super Master แล้วนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จำเป็นเหมือนกันนะ เอาเป็นตัวสายโล่อะไรก็ได้เอามาแทนกันได้นะครับ อ่า ตัวสายโล่ครับตัวหนึ่งนะ เอามาต้านป้อมนั่นเองนะครับ อ่า แล้วตัวที่จำเป็นกันไม่แพ้มาก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวฟรีนะครับ หาได้จากเอ่อด่านที่ สองร้อยห้าสิบสอง นะครับ ถ้าเคลียร์ผ่านแล้วก็จะได้มานะครับ พิงกี้พิงเซตนะครับ อัพให้เป็น Super Master นะครับ ก็ใช้กบแดงอัพอย่างเดียวนะครับ เพราะไม่มี drop นะ และอีกตัวหนึ่งนะครับก็ ล็อกเกอร์อลิสนะครับ ก็ล่าได้นะครับ แต่มันไม่รู้ว่าไปอยู่ตรงไหนนะครับล็อกเกอร์อลิสนะครับ น่าจะอยู่ใน stage ธรรมดานะครับ main stage นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าล่าได้จากไหนนะ เพราะ patch ใหม่นี้มันอัพมาย้าย Ranger หลายตัวมากนะครับ แล้วก็ซอนนะครับ ซอนตัวนี้ผมกะจะรีวิวนะ เดี๋ยวค่อยรีวิวในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้มาเคลียร์ stage ก่อนนะครับ Super Master ได้ก็ดีครับ มันจะทำให้ตีแรงนะ หรือว่าเพื่อนๆเอาตัวที่เป็นตัวสาย splash ครับ ตีไกลๆอ่ะแทนซอนได้นะครับ โอเค แต่ผมไม่มีนะ ก็เลยเอาซอนตีแทนนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาเคลียร์ special stage นะครับ แต่เป็น stage special stage เก่านะครับ ก็คือ Scrap Iron Magnet of Silence นะครับ โอ้โห ชื่อยาวมากนะครับ ยาวจนจำไม่ได้นะครับ นี่นะ จะมาเคลียร์ stage ที่ ห้า แล้วก็ stage ที่ หก นะครับแถม stage ที่ สี่ ไปก็ได้นะครับ แต่ของรางวัลมันก็น่าสนใจนะครับ ได้ไอตัวราชาอะไรสักอย่างนะ King James นะครับ โอเค โหดนะครับ ตัวนี้เป็นสายโจมตีที่ดีนะ ถ้าอัพเป็น เจ็ด ดาวนะครับ ขนนกใช้ถึงสามอันเลยนะ อันนี้ยังไม่ค่อยโหดนะครับ ใช้น้อยอยู่นะครับ ก็ หลักๆเลยสองตัวแรกนี่ครับ จะเป็นตัวตัวชนนะครับ ตัวสายโล่กับตัวเกณฑ์นะครับ เป็นสายชนนะครับ แล้วก็ตัวที่เหลือก็เป็นสายโจมตีนะ ไม่ต้องใช้ item จะผ่านไหมลองดูนะ อ่ะ ผ่านนะครับ ตีแรงอยู่นะ แล้วก็ตัวเกณฑ์เนี่ยมันมี skill ตัว เออ skill dash นะครับ ก็ทำให้ศัตรู เอ้ยทำให้ Ranger เราอ่ะวิ่งไวนะครับ โหดนะ ตัวที่มันช้าเนี่ยโดน skill นี้ไปนะโหวิ่งเร็วปุ๊ดๆเลยนะครับ เรียบร้อยก็ผ่านได้นะ สุ่มก็ได้แต่วัตถุดิบเหมือนเดิมนะครับ มาครับ magnet ห้านะฮะโหอันนี้ของรางวัลน่าสนใจนะครับ ได้ robot เอ็กเวิร์ดนะครับ ตัวนี้เอามาแจกเร็วเกินคาดนะครับรู้สึกว่า patch กลางเดือนกรกฎานี่นะครับเขาเอาตัวที่แบบของกาชาแล้วมาแจกเร็วมากนะ เร็วจนเปิดกาชาไปทำไมนะครับ แต่อย่าลืมนะครับแบบนี้นะครับ stage นี้นะใช้ขนนกถึงสี่อันนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ ขนนกสังเกตของผมนะโอ้โหลดไปเยอะมากนะครับนะเมื่อวานผมยังมีเป็นพันกว่าอันอยู่เลยนะ ตอนนี้เหลือแค่เก้าร้อยกว่าอันแล้วนะครับ มันวันหนึ่งใช้เป็นร้อยอันเลยนะครับ เพราะผมเก็บผมไปฟาร์มไอ้นั่นอยู่นะครับ กบแดงเจ็ดดาวนะ ก็เลยเปลืองไอ้ขนนกหน่อยนะฮะ แล้วมันก็ใช้เยอะจริงๆนะครับ โอ้โห ใช้ทีหนึ่งสี่ถึงห้าอันบางทีนะครับ โอเค มาเริ่มกันนะครับ stage นี้ก็ยังคงง่ายอยู่นะ แต่โมโหแต่ไอตัวป้อมส้มนี่นะครับ ยิงไกลมากนะครับ ยิงไปถึงฐานศัตรูเอ้ยฐานเราเลยนะ อ่ะ ตรงนี้ก็น่าจะยังสู้ไหวนะครับ โห แต่โล่ใช้ skill ไม่ติดด้วยนะ ไอตัวที่โหดๆอ่ะ น่าเป็นตัวนี้นะครับ เป็น เอาโดนตีมปลายหมู่ไปนะครับ อุ้ย ศัตรูมันตีแรงนะครับ เริ่มไม่ไหวแล้วนะ ฟีดไปก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเกมมันจะยืดนะครับ ตัวที่ทำ damage นะครับ น่าจะเป็นตัวพิงกี้นะ Princess นะครับ อ่า เป็นตัวสาย free Ranger ที่ก็ยังโหดอยู่นะครับ ผมก็เลยจัดเป็น super master เลยนะ reload ไวมากนะครับ cooldown ไวมากๆจริงนะครับ เร็วเท่ากับเกณฑ์เลยนะครับ สังเกตนะ cooldown เร็วเท่ากับเกณฑ์นะครับ แล้วมันก็ตีแรงด้วยนะ มันตัวสาย splash ก็ใช้ได้ตัวนึง ระดับหกดาวนะ อืมเอ็ดเวิร์ด แล้วก็มา stage ที่หกนะครับ หก stage นี้นะครับ ของรางวัลน่าสนใจมากๆนะครับ คือกบแดงนะครับ เจ็ดดาวนะฮะ แล้วก็ดิวมาสเตอร์นะครับ บาวนะฮะ ตัวนี้รู้สึกว่าเพิ่งเปิดกาชาไปในเดือนที่แล้วนะครับ อ่า มันเอามาให้ล่ากันแล้วนะ แล้วก็ในระดับที่เป็นเจ็ดดาวด้วยนะ โอ้โห สุดยอดนะครับ แต่จะล่าเจ็ดดาวได้เนี่ย มันต้องเสียขนนกถึงห้าอันนะครับ เปลืองมากๆจริงๆนะครับ แล้วมันก็มีให้เล่นถึง ยี่สิบ ครั้งนะครับ โอ้โห ใครจะบ้าเล่นนะครับ ยี่สิบ ครั้งนะครับ นอกจากแบบคนที่มีขนนกเยอะๆมากๆถึงจะเล่นได้นะครับ ทั้งหมดนะ ยี่สิบ ครั้งนะครับ สำหรับผมเนี่ยคงเล่นได้ไม่หมดนะครับ อ่า เล่นแบบสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็หมดแล้วนะ ขนนกเก้าร้อยอันเนี่ย ก็ไปกันเลยนะครับ มาลองดูนะว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ เพราะผมไม่ได้ใช้เป็นตัว Ranger ที่เป็นตัว limited นะครับ พอพอใช้แบบพวก Warrior ซูซูเนี่ยมันจะผ่านได้ง่ายมากนะครับ หรือว่าไอ้ไฟหงนะ แต่นี่ผมใช้เป็น Ranger ฟรีส่วนใหญ่นะครับ อุ้ย โอ้ย ตรงนี้ต้องปล่อยให้ศัตรูมันมาก่อนนะครับ ผมเพลินไปหน่อยนะครับ ให้ศัตรูมันมานะ ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนก็ไม่ได้ใช้ด้วยนะครับ จริงครับ ตอนแรกครับ ต้องประคองนะครับ เรียกเออไอไอตัวชนนะครับ ให้มัน ถี่ๆนะครับ เข้าไวนะครับ ไม่นั้นแล้วเนี่ยมันจะต้านยากนะครับ เมื่อกี้ผมไปเสียจังหวะนะครับ ตัวชนเรียกมาไม่ไม่ถูกจังหวะนะ ก็เลย พลาดท่านิดนึงนะครับ ไม่รู้จะกู้เกมกลับคืนมาได้หรือเปล่านะ แต่ก็น่าพอไหวนะครับ อ่ะตีป้อมกลับคืนมาได้นะครับ stage เนี่ยนะครับ ผมมีความรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นนะครับ ก็คือไอ้ตัวป้อมเนี่ยเลือดมันไม่ค่อยเยอะนะครับ อ่ะซูมออกหน่อยนะ อ่ะ สมัยก่อนโอ้โหป้อมแม่งเลือดโคตรจะเยอะเลยนะ ตีแทบไม่เข้านะ เดี๋ยวนี้โอ้โหรู้สึกว่าจะง่ายขึ้นนะครับ เขาเหมือนจะปรับใหม่นะ โอเค ถึงเราจะเออตีป้อมเมื่อกี้ช่วงตีป้อมมันจะเสียจังหวะไปหน่อยนึง แต่เราก็สามารถตีศัตรูคืนได้ แล้วก็เป็นฝ่ายพลิกชนะได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆแบบมีตัวที่โหดกว่านี้นะ ก็จะผ่านได้ง่ายมากกว่านี้นะครับ ก็คืออาจจะ กดถูกจังหวะเงี้ยก็อาจจะไม่ไม่เสียจังหวะนะครับ จะจบเกมได้เร็วกว่านี้ครับ โหกบแดงนิดเดียว <laughs> กดแล้วไม่เคยจะได้เลยนะครับกบแดงนะ ขนาดแค่หกดาวยังไม่ได้นะเราจะไปหวังอะไรกับเจ็ดดาวนะครับ เดี๋ยวขอแก้ตัวอีกสักรอบนึงนะ ดูซิว่าจะดีขึ้นหรือเปล่า นะครับ เพราะปกติอะผมเอาตัว limited เนี่ยบอลเลอร์ซูซูมาแป๊บเดียวเคลียร์ผ่านนะ ไม่ยากนะครับ แต่ใช้เป็น Ranger ฟรีเนี่ย เราจะ มันจะแบบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่มากนักนะพูดง่ายๆคือแบบมันมันไม่ค่อยโกงนะครับ แล้วก็ทีมผมก็ไม่มีตัวแทงนะมีแต่ตัวล่อนะ โอเค มาอีกสักรอบนะดูซิว่าจะสวยหรือเปล่านะครับ คือเราจะต้องเลี้ยงนะครับ เลี้ยงตัวยิงไว้นะครับ ไม่ให้เออไอตัวป้อมส้มเนี่ยยิงตัวยิงเราได้นะครับ มาถึงจะเรียกว่าสวยนะครับ อุ้ย อ่าก็ใช้ได้อยู่นะ อุ้ยกดผิดว่ะ ผมไปกดไปกดใช้โล่ก่อนนะเสียดายนะ แล้วก็เสียจังหวะไปนิดนึงนะ ไม่เป็นไรนะยังได้อยู่นะเอาไปไปนะ โอเคพอได้อยู่นะครับ ดีกว่าเมื่อกี้หน่อยนึงนะแต่ไปเสียดายไปไปกด ใช้โล่ก่อนพัดนะครับจริงๆผมต้องกดพัดนะจังหวะนั้นนะ ต่อไป โอเคตัวโล่ติด skill นะครับก็ยังพอได้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ อุ้ย ตายหมู่เลยนะครับ บอสมันยังไม่ตาย เอาบอสตายแล้วนะครับ พอบอสบอสมันโจมตีแรงนะครับ รวมกับไอ้พวกลูกน้องอีกนะ ยิงแม่งไปก่อนนะครับ โอ้โห ผมว่าตัวเกมนะครับ มันยังไม่ไม่แก้บั๊กตรงตรงนี้นะครับ ก็คือไอ้ตัวป้อมส้มเนี่ย ถ้าเราถ้ามันยิงไปแล้วโดนศัตรูนะครับ แล้วเราไปจังหวะไปยิงไอ้ missile เซลลี่นะครับ มันจะกลายเป็นป้อมส้มเนี่ย มันจะกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไร มันไม่ มันไม่เห็นผลของไอ้ตัวเซลลี่นะครับ ตัว stun นะฮะ ก็คือเหมือนคล้ายแบบ ตัวเกมมันไม่ได้ทำให้มันทับกันนะครับ ก็คือแบบไอ้ผลของป้อมส้มหายเนี่ย แล้วก็ไอ้ตัวอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ missile ของเซลลี่ไปเนี่ยไม่มีไม่มีผลนะครับ อืมผมก็อธิบายกว่าจะเข้าใจนะ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวมาอธิบายใหม่ก็ได้ครับ เมื่อกี้เสียงเกมมันรบกวนนะครับ ก็เลย พูดแล้วผิดๆถูกๆนะฮะ แล้วก็ไอ้เรื่องเมื่อกี้นี้ครับที่ผมพูดนะครับ อาจจะเพื่อนๆอาจจะงงๆอยู่นะ ผมก็อาจจะอธิบายอีกรอบอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ก็คือนะครับ ป้อมส้มนะครับ มันจะมีระยะเวลา stun อยู่นะครับ ประมาณน่าจะประมาณสองวินะฮะ ประมาณนั้นนะ หนึ่งถึงสองวิเนี่ยแหละฮะ คือยิงไปเนี่ยมันศัตรูมันจะ stun ประมาณสองวินะครับ แต่จรวดเซลลี่เนี่ยยิงไป stun ประมาณน่าจะประมาณเกือบห้าวิได้นะครับ อ่า แต่ถ้าช่วงเวลาที่ป้อมส้มมันยิงไปเนี่ย stun ประมาณสองวินะฮะ อ่า มันยิงไปนะครับ แล้วจังหวะผมเนี่ยไปเผลอกดนะครับ แล้วก็ไปยิงจรวดเซลลี่นะครับ stun ห้าวินะฮะ อ่า ยิงไปนะครับ แล้วนะครับ ผลของไอ้ป้อมส้มเนี่ยมันหายนะครับ แล้วมอนก็จะเดินต่อนะครับ อ่า ก็คือ stun ห้าวิเนี่ยไม่มีผลนะครับ มันหายไปไหนเลยก็ไม่รู้นะครับ เพราะจังหวะนั้นนะครับที่ผมบอกนะก็คือป้อมส้มอ่ะมัน stun อยู่อ่ะ แล้วผมไปยิงจรวดเซลลี่ทับไปนะครับ อ่า เหมือนมันเป็น bug ของเกมนะ ผมว่าน่าเป็นอย่างนั้นนะครับ จุดเนี้ยนะครับผมเห็นมันนานแล้วนะครับ ไม่ยอมแก้สักทีนะ บางทีก็เสีย บางทีก็ถือว่าเสียจังหวะได้นะ ป้อมส้มเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะยิงมาเมื่อไหร่อะไรอย่างงี้นะ แล้วก็เพราะไอ้ตัวเซลลี่เนี่ยมันกว่าจะยิงไปถึงก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมฮะ มันก็กะจังหวะไม่ค่อยถูกพูดง่ายๆนะครับ ทำให้แบบเกิดอย่างนั้นเยอะนะครับ บางทีก็โดนมอนมันตีคืนได้นะ ถ้าจะเป็นจังหวะอย่างนั้นนะฮะ หรือว่าพูดง่ายๆก็ก็คือแบบไอ้ผลของ stun เนี่ยมันไม่ยอมทับไปนะครับ ป้อมส้มหายแล้วก็หายเลยนะครับ จรวดเซลลี่เนี่ยก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ยิงไปก็เท่านั้นนะ หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ เคลียร์กันได้นะครับ เล่นเกมให้สนุกก็ต้องเล่นเองนะครับ อืม อย่าไปใช้โปรแกรมโกงนะฮะ หรือว่าแบบไปโกงเกมนะครับ อ่า มันจะหมดความสนุกไปเลยนะครับ พบเจอกันใหม่นะในวิดีโอครั้งหน้านะ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวคาดว่าจะมีรีวิวตัว Ranger อื่นๆนะครับ อ่า ไอตัวพิงกี้อ่ะ พินเซตเนี่ย ไม่รู้จะรีวิวดีหรือเปล่านะครับ รอดูต่อไปนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ช่วงนี้นะมันจะรีวิวแต่ตัวเนี่ยมันใช้ขนนกเยอะนะครับ เพราะไอ้พวก main stage เนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่อันเดียวนะ มันใช้ประมาณสามอันนะ สองถึงสามอันนะครับ เปลืองนะครับ รีวิวแต่ตัวเนี่ยต้องคิดเหมือนกันนะบางทีฮะ โอเคครับ พบเจอกันใหม่ในวิดีโอข้างหน้าขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะ หากท่านผู้ชมชอบคลิปวิดีโอของผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ Subscribe เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร ขอบคุณครับ บ๊ายบาย